นมผึ้งคือสารอาหารที่ถูกผลิตจากต่อมที่เป็นส่วนหัวของผึ้งงานและเป็นอาหารของนางพญาผึ้งและตัวอ่อนของผึ้งมันจะอยู่ในเม็ดแบบนี้สีมันจะขาวๆขุ่นๆในหนึ่งเม็ดเนี่ยมันมีสารสกัดอะไรบ้างหนุ่มบอกเลยว่ามันจำเป็นต่อร่างกายของทุกคนทุกเพศทุกวัยนั่นก็คือโปรตีนวิตามินไขมันกรดอะมิโนและแร่ธาตุต่างๆมีความจำเป็นต่อร่างกายทั้งนั้นหนุ่มขอเน้นตรงนี้ขีดเส้นใต้เลยนะและมีเฉพาะในนมผึ้งเท่านั้นนั่นก็คือกรดไขมัน สิบ เอช ดี เอ มีเฉพาะในนมผึ้งเท่านั้นและส่วนใหญ่คนมักจะถามว่าเอาแล้วกินตอนไหนกินยังไงบ้างกินง่ายมากเป็น softgel นะคะแล้วกินก่อนนอนหนึ่งเม็ดสำหรับหนุ่มแหม่มอะค่ะหนุ่มต้องการ boost ร่างกายเนื่องจากว่าเราทำงานโอ้โหเยอะแยะมากมายไหนจะออกกำลังกายด้วยทำงานด้วยหนุ่มแหม่มจัด boost ร่างกายเลยทีละสองเม็ดค่ะของเราอะค่ะเป็นนมผึ้งที่มีโดสสูงและเป็นนมผึ้งแท้ๆโดสสูงมากๆใส่เต็มเม็ดเลยและที่สำคัญค่ะเรามีอย.ในประเทศไทยและอย.ของประเทศออสเตรเลียด้วยผลิตและนำเข้าจากประเทศออสเตรเลียโดยตรงเลยอย.ของออสเตรเลียเนี่ยจะขอยากมากเพราะว่ามาตรฐานเขาสูงมากอันนี้คือมาตรฐานเทียบเท่ากับยาได้เลยค่ะผ่านการตรวจสอบจากห้องปฏิบัติการที่มีมาตรฐาน จี เอ็ม พี มีอย.ไทยมีอย.ออสเตรเลียและมีเครื่องหมายฮาลาลด้วยหลายคนนะคะมักจะถามว่าอ้าวแล้วเวลาเราจะดูเราจะดูยังไงไม่ได้ยากเลยหนุ่มอยากให้ทุกคนเนี่ยย้อนกลับไปดูว่าเขามีใบ อนุญาตต่างๆนั้นจริงหรือไม่ไม่ใช่มาแอบอ้างเฉยๆแต่สำหรับของเราอะค่ะคุณสามารถตรวจสอบได้ในทุกขั้นตอนที่หนุ่มพูดมาทั้งหมดเลยเรามีผลแลบยืนยันมีบทความมีข้อเขียนมีผลลัพธ์และมีเอกสารนำเข้าถูกต้องทุกประการอยากให้ทุกคนนะคะหันมาดูแลตัวเองด้วยการกินอาหารเป็นยาไม่ใช่เราเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วกินยาเป็นอาหารหนุ่มจะกังวลมากว่าเวลาเราจะเลือกอะไรเนี่ยมันคุ้มค่าในระยะยาวแค่ไหนแต่หนุ่มอยากจะบอกแบบนี้ว่าในหนึ่งวันอะตกเฉลี่ยแล้ววันละแปดบาทเท่านั้นเองมันคุ้มค่ามากที่เราจะมาดูแลตัวเองคุ้มค่าในระยะยาวอย่างแน่นอนค่ะ